หาดจันทร์แจ้ง เป็นชายหาดที่อยู่ในตำบลเกาะเพชร อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นหาดที่ค่อนข้างเงียบ สงบ ยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมากนัก เป็นสถานที่ที่คนในพื้นที่นิยมพาครอบครัวไปนั่งรับประทานอาหาร รับลมชมวิว บ้านไหนมีเด็กก็พาไปเล่นน้ำทะเลกันครึกครื้น มีทั้งวิวทะเลและวิวกังหันลมขนาดใหญ่ ชายหาดขาวสะอาด บริเวณชายหาดมีร้านอาหารให้เลือกนั่งรับประทาน พร้อมชมวิวทะเลอยู่หลายร้าน อาหารอร่อย ราคาเป็นกันเอง บรรยากาศสบายๆ เหมาะสำหรับการพักผ่อน หากได้มาเยือนสถานที่แห่งนี้แล้ว จะได้รับความรู้สึกอบอุ่น สบายใจ และผ่อนคลายไปกับบรรยากาศ สูดไอกลิ่นทะเลอ่าวไทย สถานที่ธรรมดาๆที่อาจจะซ่อนความไม่ธรรมดาอยู่ด้านใน ลองไปสัมผัสด้วยตัวเองดูสิคะ